เก็บพับเลยลูก อืม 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 แล้วก็ยกไปเก็บ ระวัง ที่มันอยู่ตรงไหนก็ยก ยกไปเก็บตรงนั้นเลย เออ ใส่อะไรอย่างเงี้ย อืม อืม โอเค เก็บตัวไหนอีกที่จะเก็บ เก็บได้ไหม อืม หนูพับได้ไหม ได้ไหม พับได้ไหมครับ ระวังมันทับเท้านะ ค่อยๆพับ เขาพับกันยังไงอ่ะ เขาพับกันยังไง หนูพับเป็นไหม พับไม่เป็นเหรอ <laughs> ทำไมอ่ะ เป็นผู้ชายต้องพับเป็นดิ ทำไมตัวเล็กพับได้อ่ะ ทำไมอันเล็กหนูพับได้อ่ะลูก พับเหมือนกัน เก็บเหมือนกัน พับได้ไหม พับไม่ได้เลยเหรอ พับไม่ได้เลยเหรอ พับให้มันได้หน่อย ช่วยป้าเก็บหน่อยดี ช่วยป้าเก็บหน่อย
มาแม่ช่วยมาทำยังไง
ช่วยป้าเก็บหน่อย อันเล็กยังเก็บได้ตั้งสองอันอ่ะ อันใหญ่ก็ต้องเก็บได้
ยกอันนี้ขึ้นยังไง
เห็นไหม
ยกนี้มาแบบนี้ลูก
เห็นไหม
นี่
เห็นไหม เห็นไหม เฉดไหม ไหน
ข่มอันนี้ลงเนี่ยข่มลงเนี่ย
เห็นไหม ระวังทับเท้าด้วย
ทำเองทำยังไง
เออ
เอ๊
เห็นไหม เก่งเก่งตบมือตบมือตบมือ เห็นไหม แล้วทีนี้เก็บยังไง เก็บอันนั้นก่อนเลย ให้มันนอนลงลูก ให้มันนอนลง ค่อยๆ โอ้ย พื้นที่ แล้ว โอ้ย จะได้แล้ว เอา ทำยังไง เขาทำกันยังไง
หนึ่งสองสาม เมื่อกี้นี่ก็ถูกแล้ว บีบมันเข้าหากันลูกบีบมันเข้าหากัน บีบมันเข้าหากัน ถ้างั้นนอนมันลงอีกข้างนึง เออแบบนี้ก็ได้ บีบมันเข้าหากัน หนึ่งสองสาม
โอ้โห เย้ตบมือตบมือตบมือ ตบมือให้ตัวเองหน่อยตบมือให้ตัวเองหน่อย ไหนตบมือดิตบเป็นไหมโอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม โอเคเก็บได้แล้วแล้วต้องเอาไปเก็บไหนทีนี้เอาไปเก็บไหนเอา เก็บไหนอะ เอาไปเก็บไหนอันนี้
ไหนที่มันเก็บที่เดิม
ที่ของมันอยู่ไหน
อยู่ตรงไหนที่มันชี้ดิ
อยู่ตรงไหนชี้ดิ
ชี้ดิ
ไหน
เออไปเก็บที่มันไป
หนูเอาไปเก็บ หนูเอาไปเก็บได้ไหม ไม่ได้
หนูเอาไปไม่ได้เหรอลูก
เอาไปไม่ได้เหรอครับ
อ๋อ เอาไปได้ไหมไม่ได้เหรอได้หรือไม่ได้
เอาไปได้ไหม
เอาไปได้หรือเปล่า จะบอกเอาไปแหละ
มาเอาตัวนี้ไปก่อนมา เอาตัวนี้ไปก่อนสีน้ำเงินไปก่อน ทำไมไม่ได้หรอ ไม่ได้หรอ มันหนักหรอลูก โอเคนั่นก็พอแล้วพอแล้วไม่ต้องทำเดี๋ยวมันพัง เดี๋ยวมันพังของป้า ออกมาออกมาลูก ออกมา เก็บไม่ได้ก็ ถ้าเก็บไม่ได้นี่คืนนี้ไม่ให้ดู รถไฟป๊อปนะ
เอาไปเก็บที่มันที่มันตรงไหน
โอเค